ตัวหลับใหม่สายพืช ชิโนติกหรือว่ามาเชโรโปเกมอนเห็ดธาตุพืชตัวใหม่จากแพ็ค Mystical Island เป็นโปเกมอนสองร่างพัฒนาร่างมาจากโมเรราหรือว่าเนมาชูนั่นเอง โดยชิโนติกนั้นจะเป็นประเภทของโปเกมอนที่เล่นกับความสามารถหลับได้ อย่างท่า Flickering Spore ที่ใช้ Energy สอง Energy และ damage ห้าสิบ damage ซึ่งไม่ได้แรงอะไรครับ แต่มาพร้อมกับความสามารถในการหลับได้ ซึ่งเป็นตัวแรกของธาตุพืชที่เป็นโปเกมอนสองร่าง และใช้ สอง Energy ในการเสกหลับได้ ต่างจาก วายภูมิหรือว่าลาฟเลเชียที่เป็นโปเกมอนสามร่างและใช้ สาม Energy ในการโจมตี ซึ่งเป็นเรื่องยากในการนำมาเล่นนั่นเองครับ และชิโนติกก็ไม่ใช่โปเกมอน อี เอ็กซ์ เช่นกัน ทำให้ตัว deck มีความยืดหยุ่นมากขึ้น หรือว่า deck ในฝันจะเป็นจริง หลับและพิษใน deck เดียวกัน และทั้งคู่เป็นสายพืช น่าจะเล่นง่ายมากขึ้นไปอีกนะครับ มีคลิปเต็มๆให้ดูในช่องนะครับ กดติดตามไว้เลย สวัสดีวันปีใหม่ครับ